นี่ทำอะไรเนี่ย
น้ำยาป่า
น้ำยา น้ำยาอะไรนะ น้ำยาอะไรนะ <laughs> พูดผิดตัดออก <coughs> ลบ
ถ่ายไปเถอะเขาไม่อะไรหรอก
เอออันนี้แกงเขียวหวานนะครับเนี่ยแกงเขียวหวานโอ้โหเราเคี่ยวกะทิให้สุดยอดเลยเนี่ย ดูพ่อครัว
มึง
ครับ
ต้องดูคนเคี่ยวก่อน
คนเคี่ยวไปเคี่ยวให้กะทิ มันแตกมันก่อนนะครับ
เราหยุดไม่ได้นะเราต้องอันนี้ไปเรื่อยๆเพื่อ
นี่ ใช่คนไปเรื่อยๆ
ถ้าคนมาง่ายเขาก็จะ
นี่สูตรของ ป้า
คุณป้า
คุณป้านี่สูตรของป้าดั้งเดิม
สูตรดั้งเดิมเลย
สูตร สมัยโบราณครับสูตรนี้
ไม่โบราณ นั่นดัดแปลง
<laughs>
เราอย่าให้ติดก้นกระทะ
ใช่เราเคี่ยวให้มันมันจริงๆอ่ะเนี่ยดู สูตรนี้ สูตรของคุณป้าเนี่ย
อันนี้สูตรดั้งเดิมเลยนะแต่บอกให้
สูตรป้า ใช่ใช่
แต่แฮมเดี๋ยวเสร็จแล้วเอาไก่ลงนี่เอาช้อนแต่เนื้อนะไม่เอาน้ำ
ครับครับครับโอเคครับ
ไก่กับเนื้ออ๋อแล้วก็ต้อง
ใช่เอาให้มันเดือดก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นเดี๋ยวเราค่อย
เอา ดูต้นมะพร้าวก่อนเนี่ยต้นมะพร้าวนี่
ต้นมะพร้าวไหนมันต้น
เอามะพร้าวมาจากนั่นแหละ
เหรอ
มาทำ น้ำกะทิ
นี่เวลาตี 3นะครับวันนี้ เราเป็นงานบุญ ของคุณพ่อ งานบุญ100 วัน วันนี้เราทำงานบุญ100 วันของคุณพ่อนะครับ
อันนี้ทำสูตรให้100 ปีให้เลยเนี่ย
ใช่ เนี่ยสูตรนี้คุณพ่อชอบมาก คุณพ่อชอบมากเอ้าทำไมกล้องมันหมองวะ
เช็ดหน้าเลนเนี่ยเช็ดเลนเนี่ย
อะไรวะ
เลนอยู่ข้างหน้าเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดเอา นี่พ่อครัวโอ้โหไฟแรงแล้ว
ถ่ายไว้หน่อย
เอาเดือดยังปล่อยเดือดปุ๊บแล้วก็เอาใส่เลยสงใส่เลย โอเคมา เดี๋ยวไก่ใส่เลยนะ เรา
เดี๋ยว
ใช้มือเลยเหรอ ใช้มือสุภาพป่ะ
พอดกล้องไว้แป๊บนึงก่อนเดี๋ยวถ่ายไป
เนี่ยโอเคโอเค
เฮ้ย เยอะนะ
เดี๋ยวแม่มาแล้วมาแล้ว
ใน
มาแล้ว
ห้อง
เอาไอ้ที่สงอะที่สงเราอยู่ไหน
โอ้ไฟแรงมากเลยนะ
นั่นแหละดี เอาอันนี้เคี่ยวไปก่อนเคี่ยวกับไอ้นี่
พอยัง
ได้แล้วนะ
ได้แล้วลงเลย
เอาลงเลยเดี๋ยวเอานั้นมาเคี่ยวแม่ส่งไป
อ่าลอง
ป้าส่งแล้วปึ๊บนี่ ปึ๊บนี่แหละเคี่ยวก่อนแล้วค่อยเอามาใส่หม้อทีหลัง เคี่ยวไปเอ้ย นี่สูตร
ที่ล้างไก่ดีแล้วเหรอ
จำสูตรไว้นะครับเนี่ยสูตรนี้ สูตรนี้นี่แหละ
แหมภาคแล้วมีภาคด้วยมีคนภาคด้วยนะ
ไป
<laughs> ใช่ สูตรนี้นี่เนี่ยสูตรป้า
มีคนภาคด้วยไหม
ครับ นี่
ครับไปได้
พี่จางเดี๋ยวไหม้นะกาไฟมันแรงแล้ว
คน
แรงอยู่ไหม
คนทั่วๆคนให้ถึงตูดนะมันไม่นะ นี่ คนให้ถึงตูด <laughs> เอ้าอย่าเล่นตลกดิโอ้โหเล่นตลกกันซะแล้ว โอเค
ไฟมันแรงอยู่นะ
เอ๊ะ
ป้าแล้ว เออแล้วที่
โอ้ยแม่แหก
แล้วตอนไหนที่จะใส่หม้อเอาใส่หม้อ
แล้วเนี่ยพอไก่สุกก็เอาใส่
พอไก่สุกแล้วก็เอาใส่อ๋อ
ไก่สุกแล้ว
มะม่วง
แล้วคนอย่าให้
อ๋อเราคนอย่าให้มันติด
ไหม้แล้วนะข้างๆนะพี่จ๋า
อย่าให้ไหม้เออโอเคคนคน
อย่าให้ติดกระทะอย่าให้ติดกระทะอย่าให้มัน
คนรอบๆ
อะไรของเราสดๆใบมะกรูดยังสดคาต้นเลย
โอเคนี่ เรามีสูตรเรามีสูตรเราใส่กระทะก่อนผั
ใครบอกของเราไม่จดเลยนะ
ดเครื่องกะทิ
อันเมื่อกี้รวมกันหรือเปล่าอ่ะแฮม
ฮะ
ไก่สองถุงเมื่อกี้รวมกันเปล่า
ลวก
รวมแล้วนะเห็นก็ล้างไก่ออกมา
ไก่มี ไก่ไม่ไก่มีถุงเดียวไม่ใช่เหรอ
ถุงเล็กกับถุงใหญ่ไง
ถุงเดียว
โอ้คนมาก
ใช่
ใช่ใช่
เนี่ยแหละ
ไฟแรงมากไฟแรงมาก
นี่แหละไฟแรงแรงนี่แหละเดี๋ยวก็นี่แล้วใจเย็น
เอามะเขือไปล้างออกให้เขาเลย
ไหวปะ
หากินยากนะบอกก่อนหากินยากนะ
นี่เข้าเครื่องเลยเนี่ยสู ตรทำแกงเขียวหวานครับเขียวหวานไก่ นี่แหละ
ไหวปะ
บางคนเคยซื้อแต่
ลองทำท่าดูก่อนนี่ไหวไหม
ได้ห่อที่เขา
หนักนะ
มัดใส่ถุงไว้อะ
เออนี่
แต่ไม่รู้กรรมวิธีหรอกว่าเขาทำกันยังไง
เออนี่เนี่ยสูตรแกงเขียวหวาน มาเดี๋ยวผมยกให้ เอายัง
เอาเลย
หนึ่ง
เดี๋ยวเทมาใส่นี่
อืมกรรมวิธีกรรมวิธี
โอเคเอาถือกล้อง เดี๋ยวพอแล้ว
เอาเลยไหม
พอยังป้า
ถ่ายไปเลยถ่ายไปเลย
พอแล้วนะ เอายกเอากล้องเอาไอ้นี่ยกเอายกเสใส่หม้อ
น้องอีน้องก่อน
โอ้ยเดี๋ยวมันจะไหม้แล้ว
ถ่ายไปยาวๆเลย
เฮ้ยโต๊ะมะเขือมันหนักเอามะเขือไปล้างให้เขา
ฮะ โอเคเอายังล้าง
เดี๋ยว มันจะไหม้แล้ว
ไม่แล้วพี่สารเดี๋ยวจะไม่เอาใส่เทใส่หม้อ ไหวไหมเดี๋ยวผมยกเทให้
ไหวไหว
โอเคเอา
ดู
ไม่นั่นแหละ
จับตูดจับตูดจับที่ตูด
คนไป
เอามานี่มานี่มานี่
เอาทัพพีออกเลยทัพพีไปวางไว้
เอาเธอไว้ไฟแรงเกินว่ะ
อ๋อ
นั่นแหละเดี๋ยวผมจัดการให้
ไฟมันแรงบอกแล้วไฟถ่าน
นี่แหละเดี๋ยวต้มแล้วก็อันนี้
เอาขึ้นเอาขึ้นได้แล้วเร็วเร็วเดี๋ยวไฟเดี๋ยวไหม้เดี๋ยวไหม้
ไม่เดี๋ยวผมเดี๋ยวเอามาที่จับ มาผมเทให้ หนึ่งสอง
ถ้าใช้ถึงไม่เทก็เอาวางไว้ก่อนเอาหม้อลง
ยกเลยยกเลย
ฮะ
เออ
รอเปลวมันนี่
วางไว้นะว
เทยัง หนึ่งเอาเคี่ยวกะทิก่อน
างไม่ได้วางไม่ได้ตัวพลาสติกตัวพลาสติก
เอาวางไว้ตรงไหน
เอาวางล่างก่อนวางล่างก่อน
เดี๋ยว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 นี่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 มานี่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 
ไม่
อ่า เออโน่นโน่นโน่นเตาโน่นเตาโน่นเตาโน่น
นู่น
ที่มันไม่มีว่ะ
อืม
มันเหมือนที่บ้านเราอะ
มันวางตัวพลาสติกไม่ได้
โน่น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  เออ
เออวางนั่นก่อนวางนั่นก่อน
น้ำไม่มีว่ะ
อันนี้ต้องอยู่บนโต๊ะก่อน
นี่มะนาวอยู่ไง
น้ำมาเหรอ
อืม
เดี๋ยวไปเอาถังหนูด้วยเอาถังหนู
อยู่บนโต๊ะดีๆนะ
ไอ้ที่กูเห็นมันมีโพรง ไอ้ไก่ไก่
ไก่ไปไหน นอน
อาบน้ำอาบน้ำ
อาบน้ำอยู่
เมื่อกี้มันมีโพรงอยู่ไหนวะ ไอ้ที่ตักอะ
นะนู่น ที่ตู้เย็น
ที่ตักอยู่ไหนวะ
นี่ไงที่ตักเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อเจอแล้ว
นั่นแหละวางเลย บอกเดี๋ยวซอย
กะเทใส่เลยเนี่ยร้องวางก่อน
อืมยางสิ
เทเลย
โอ้ไฟแรงมากเลยถ่านบ้านไหนวะถ่านภูเวียงวะเนี่ย
ถ่านน่าจะเป็นถ่านไม้เงาะเนี่ย
พี่ไก่ผมก็ไม่ได้แกะไม่ได้อะไร
ถ่านไม้เงาะแรง
เดี๋ยวต้องถาม
กุ้งนี่ไม่ต้องแกะใช่ไหม
ไม่แกะไม่แกะเดี๋ยวนึ่งเลย
แรงให้นานเลย
แม่ค้าแกะเอง
ไม่เดี๋ยว
โอ้
เรา
เทน้ำไหม
นึ่งสุกแล้วก็แกะ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
คืออะไรไม่ทัน
เขาพี่ต่างเขาให้ผมไปเทน้ำให้อา บอกไม่ทันแล้วอาเทแล้ว
เอากาแฟมาสีดำเอากาแฟมาส่ง
ข้นนะเนี่ย
ดูสูตรดูสูตรดูสูตร
โค่นโค่นโค่น
นี่
ร้านเรามีกาแฟขายด้วยเหรอเนี่ย
มีพี่ซองละ100
กาแฟมีเลย
โอ้มาเลือกคนนั้น
พร้อมส่ง
เราข้างในนะข้างในเสียบปลั๊กไปแล้วนะ ร้อนข้างในไงแต่เปิดเติมตรงไหนเปิดไม่ได้
เอา200กินไหม
โอ้ถ่านเนี่ย
มันของเขา
ก็ตสังอ่ะใส่เยอะอ่ะ
เออไม่เป็นไรเอานี่แหละนี่จำสูตรไว้นี่
นั่นไง
ขูดอ่ะ
ปั๊บ
เอา เออ
อื้อหือถ่านนึกว่าฟืนเถอะ อืมรวบมือน่ะ
มาป้า เอากระทะมา
อ่ะไปเสร็จแล้ว โอ้โห
โอ้โห
ถ่าน
อืม
ทานใส่เยอะเลย
ถ่านนึกว่าฟืนเถอะ
ทำทีเดียวจบเลยเอ็งกาแฟซองดำเขานะ
ถ่าน ถ่านโคตรแรงเลย
นี่แหละ
ทีเดียวจบ
พอใจ
น่าจะเป็นถ่านไม้เงาะ
สุดๆโอ้โหถ่านไฟแบบว่า
อืม
แรงจริง
ใช่ป่ะ
ไก่ไปนอนแล้วมั้งเนี่ย
อาบน้ำ
ไม่อาบน้ำ
อืม นอนเลยแล้วเหรอ
น้ำ
แต่เขาเดินไปอาบน้ำมึงก็บอกไม่อาบน้ำ
เดี๋ยวล้างก่อน
อ๋อไม่อาบน้ำ
ล้างก่อน
ไปอาบน้ำ
เหรอ นึกว่าไม่อาบน้ำ
ไปอาบน้ำ สาระไอเหมือนกันเนี่ยแต่กูบอกว่าไปแต่มึงบอกไม่
โน้ตทำอะไร
ตำน้ำพริกกะปิ
ทำน้ำพริกกะปิต้องมา
ก็โดนสังขยนายหรอก
นี่ดูหน่อย
ไปเอาซึ้งมา
นี่แม่ครัวดูแม่ครัว นี่
มึงดูด้วยนะพ่อครัวยืนคุมนะ
นี่พ่อครัวดูคุมด้วยโอ้โห หวานเลยทีนี้
หวานเจี๊ยบ
วันหาแต่เรื่อง
<laughs> น้ำพริกกะปิหวานแน่
ตรงไหนวะ
หวานไม่ธรรมดาหวานเจี๊ยบ
นี่
ไปปอกมะม่วง
บอกม่วงอย่างเงี้ย เนี่ยไปดูหน่อย
เขาไม่ดู
ไปดูหน่อยคนปอก
เขาไม่ดู
ม่วงอยู่ไหนเนี่ย
นี่นี่นี่
นี่ใครปอกม่วง ยิ้มหน่อยยิ้มหวาน เนี่ย
ตำ ทำ
อ้าวพี่
เขาไม่ใช่พริกเขียว
นี่ครับ
พริกเขียวก็มีนะสองอย่างค่ะ
อุปกรณ์
ใช้พริกเขียวดิ
กลัวมันไหม้ก้น
ครับ ไฟมันแรงเนาะกลัว
ไฟมันแรงกลัวไหม้ก้น
หมู
ต้องคนตลอดกะทิ โอ้โหน่ากินมาก
โอ้โหร้อนแรงอีก
น่ากินน่ากิน
กลัวไหม้ก้นต้องคนตลอดเลยไฟมันแรงเกิน
โหระพายังไม่ล้างเลย
น่ากินน่ากิน
เสร็จแล้ว
เอ้ากูก็ลืมบอกเมียกู
ทำไม
เอาน้ำใส่ถุงไปในถุงเลยแล้วก็ส่ง
เอ้า พี่ก็มาดิเดี๋ยว
นะนั่นได้แล้วล้าง
ยังแช่ไว้ก่อน
นั่นแหละพอแล้วส่งขึ้นใน
อันนั้นมันที่หลังเลยอัน
มีที่
นั้นคือ
อันนี้เอาไว้แช่น้ำไว้ก่อนไม่เป็นไร
สุดถึงมาแล้วเร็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 ว
อันนั้นคือมวยลงเวที
สุดถึงมาแล้วสุดถึงมาแล้ว
อะไร
สุดถึงมาแล้วนะสุดถึง
เนี่ยมีใครซึ้งกับกูไหมเนี่ย
อะไรเนี่ย
กูนี่ซึ้งกับเพื่อนเลยเนี่ย
ซึ้งเพราะ
ก็ดูดิกูซึ้งก็ขนาดไหนเนี่ย
ใช่
เอาอุ่นข้าวเหนียวก่อนก็ได้เดี๋ยว
อุ่นแล้วอุ่นแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ไหนมีอะไรเปล่า
อุ่นแล้วอันเนี้ยอุ่นเอามานึ่ง
ซึ้ง โอ้โหซึ้งเปล่า
มีแต่ซึ้ง กูซึ้งเปล่าโอ้อกหักอยู่โหโคตรช้ำมาซึ้งเปล่า
เอาไอ้แฮมมึงเดินถ่ายเดียวไม่คนเลยเดี๋ยวก็ไม่
ไม่
เปล่า
ไม่มีไม่
ใครว่างเอามะม่วงไปเฉาะใส่น้ำพริกดิ
เฮ้ย อย่าแฝงไปแฝงมาในกล้องอ่ะ
อ๋อลืม
มันจะไหม้ก้นไฟมันแรง
อ่ะไปเลยใครว่าง
ไม่ หรอก
คนไปหาไอ้นี่ก่อน
บอกไม่จับมึงไงไปเรื่อยๆ
ก็ไม่รู้ลืมตัดเอา
มะเขือใส่ได้แล้วมั้ง
นั่น
ไม่ต้องไปทำอะไรเขาหรอกยืน
ไก่
นั่งแพนกล้องอยู่เนี่ย
ไม่ ก็อยากจะช่วยอ่ะไม่ได้ไง
จะเอาอะไรวะ
เอามีดโน้นหน่อยซอยซอย
โอ้กูทำคนเดียวก็เหมือนมีคนเป็น
โน่นมี
โอเคโอเคอันนี้ซึ้ง
กองทัพแล้ว
ตา
เอามาทำอะไร
พี่ไก่มีหม้อมาต้มจืดอีกเปล่า
ตาสาง
เอามาทำอะไรซึ้ง
หม้อมาต้มจืดอีกเปล่า
ตาสาง นี่ถามอะไรนะ
เดี๋ยว
ซึ้งเอามาทำอะไร
เอาหม้อมาอีกใบนึงเอามาต้มจืด
ซื้อมาทำอะไร <laughs> กลัวไม้หมาถาม
<laughs>
เอาหม้อมาให้แกต้มจืดใบนึง
อืม
ถ่ายไปเลยไม่ต้อง
อย่าเล่นมุกดิ
เนี่ย
ไม่เอา
เอาหมูบดอยู่ไหน
หมูบดมาแล้ว
เอาหมูบดออกมาหมักเตรียมหมัก
มา
อย่าดิ้นบ่อยที่กล้องไอ้เหี้ย
<laughs>
มืออยู่ไม่สุขเลย
หมูบดอ่ะ
อย่าด่าเหี้ยไม่เพราะ
หมูบดอยู่ในตู้นี้เนี่ย
เดี๋ยวกูไปตัดเอา
ไม่เพราะ ไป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 เอาถือ
มีน้ำปลาหวานไหม
ด่าเหี้ยไม่เพราะไม่เอา
โอ้ งั้นมึงมาทำแทนกูเลยไป
<laughs> เออเดี๋ยวทำให้
หมูฝั่งเนี้ย
ตาสางมานี่
มือกล้องโอเค
ได้แล้วล่ะมะ
เนี่ยเดี๋ยวแล้วไม่หยุดกล้องให้กูด้วยนะ
โอเค ไฟแรงแล้ว
เดือดไหมเดือดแล้ว
เสร็จแล้วเอาอะไรใส่อีกป้า
มีนี่นะเจ๊นะไอ้ที่ขูด มะกอก
เดือดแล้วก็เอาไอ้นั่นใส่
นี่ไป
เจ๊เข็ม
อะไรอ่ะ
เรื่อยๆเรื่อยๆ
มะเขือ
เอานัวๆ
ไม่ป้าบอกแล้ว
ไม่ใช่ถ้ามันเดือดอ่ะมันเดือดแล้วก็เอาใส่
เดือดแล้วก็ใส่
ใช่จริงๆพอแล้ว
เฉาะมะม่วงนะ
ใส่เลยเนี่ย
ไก่มันจะเละ
จ้าเฉาะมะม่วงนะจ้า
มันไอ้นี่แล้ว เดี๋ยวมะเขือยังไม่เปื่อย
เดี๋ยวไก่มันจะเละก่อน
เดี๋ยว
เอาไป
มะเขือ
อย่าพึ่งบอกให้อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เออยังไม่เดือดปล่อยเลยมันเราเติมน้ำไปแล้วนี่มันไม่
เดี๋ยวเติมได้อีกน้ำอ่ะเพราะว่า
ใช่
ก็คอมือยึดอย่างงี้
มัน
ใช่กันเนี่ย
ใช่ปล่อยก่อนโอเค
เดี๋ยวก็พอดีอยู่อย่างนี้เลยมือป๊อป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 
บุหรี่อะบุหรี่อะ
ไม่ดูบุหรี่ไม่ดูบุหรี่ผมไม่ดูบุหรี่
ไม่ดูโอเคตอนนี้ทำอาหารไม่มีการดูดบุหรี่ อะไร เจ๊
บดไม่เขาใส่เครื่องเขาจะหมัก
อืม
อ๋อ
ไอ้ไม่ใช่หมูบดปะวะเดือนไม่ใช่
เห็นว่ามันยังไม่เดือด ตอนนี้ยังไม่เดือดรอสัก
ไม่ใช่
โอ้โห
พักหนึ่งเดี๋ยวมันจะเดือด
หมูบด หมูบดหมูเนี้ย
โอ้ยแม่
เฮ้ยระวังระวังป้า
3 โล
อันนี้มันฟืนหรือถ่านเนี่ย
ไม่ต้องรีบใจเย็น
แฮมเดินตามเจ๊ไป
อันนี้มันฟืนหรือถ่านเนี่ย
กระมังเลย
ไอ้เจนไม่เป็นเส้นแล้วว่ะ
อันนี้น่าจะเป็น
ไม่สับอะไรอย่างนั้น
ไม้งอก
จริง
แล้ว
ไม่เก่งเนาะเดี๋ยวได้ถามหาที่พูด
ผ่านไม้ง้อแรงนะ แรงและนานด้วย
ไม้งอกคือ
เนี่ยให้มันหยาบๆใช่ไหม
อันนี้ก็คือ
แล้วเวลานะตัวเองก็
เอาปาดปาดออก
แกงเขียวหวานต้นตำรับ
หั่นอย่างเงี้ยก็จะเป็นชิ้น
ขอบคุณครับ
คุณปู่คุณย่า
โอ้โหเต็มหม้อเลยว่ะ
พอดีเลยนะ เนี่ยแหละเขาให้กินมะเขือเขาไม่ได้กินเนื้อ
พี่ไก่เอากระมังแม่พึ่ง
เนื้อไก่ก็เยอะนะพูดถึงอะ
เยอะเยอะเยอะอยู่ข้างล่าง
ให้พึ่งเอาไปล้าง
โอ้แต่ประ
เจอเปล่า
ทับใจถ่านมากเลยอ่ะ
เมื่อวานหนูยังเห็นเลย
ถ่านแรงดีมาก
พึ่งเอานี้ล้างอ่ะ
เออ
ล้างให้แก นี่เมื่อวานหนูยังเห็นเลย
อะไร พอถามแล้ว
น่ากินไหมพี่จัง
พอถามแล้วก็ไม่บอก
น่ากินมากเลยอ่ะ
เนี่ยเป็นท่าเงี้ย
หมูสับหมูสับจ้าก็หาหมูสับกันอยู่
เว้ยมีหมูนิ่มด้วย
ใส่น้ำตาลปี๊บแกงต้องใส่น้ำตาลปี๊บ
มีหมูนิ่มด้วยมีหมูนิ่มด้วยนี่ครบสูตร ป้าลองไฟรูป
พอสุกแล้วก็เดี๋ยว
กลัวจะโดนไฟ
ถ่านมันแรงมากอ่ะ
พอมะเขือสุกก็
ถ่านมันแรงมาก
ใส่ผักใส่พริก
อันนี้ไฟถ่านนะไม่ใช่ไฟฟืนนะ โอ้ถ่านภูเวียงวะเนี่ย
ติดใจอะไรกับปู่อย่างก็ไม่รู้
ก็โฆษณาให้เขาหน่อยนึง
อ๋อ
เธอเอาตะหลิวขึ้นมาหน่อย ตัดด้วยเกลือ
เปิดต่อ
แล้วเดี๋ยวชิมอีกทีนึงรสชาติเป็นยังไง ถ้าอ่อนเดี๋ยวเติมได้
โอ้แต่ไฟดีมากว่ะ
จริงบอกตรงเนี่ย
โอ้ถ่านสุดยอดเลย
ไปใครก็ได้สับรถไปโลตัสเลยซื้อหมูบด
อันนี้ถ่านบ้านเรานะถ่าน
ไปโลตัสก็ไปไทยฟู้ดดิ
ดีมากถ่านดีมาก
เยอะ
พระฉันไม่หมดแล้วค่อยกิน
อันนี้เตรียมมาพระ
โอ้โห ยอดป่ะ
เขย่าเอานั่นเขย่าใช้ได้
ยังไม่พุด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 เลย
เอาปิดฝาหน่อยไหม
แปลว่าหม้อใหญ่มาก
อันนี้เบอร์45ป่ะเนี่ยหม้อเนี่ย
นี่เบอร์40
40
เบอร์40เนี่ยนี่ขนาดหม้อเบอร์40นะครับ โอ้โหผุดๆเลยอะ
พุด
ไอ้ถ่านที่เห็นนี่คือถ่าน
พุดจริง
คือถ่านไม่ใช่ถ่านปืนนะครับ
เฮ้ยไอ้เล้งยังเหลือแค่นี้เองเนี่ยใครจะกินนะอุ่นหน่อย อันนั้นคือ
ถ่านคือถ่านเลยอ่ะ
ใส่กำลังหมูบด
หมูบดใช้ไม่เยอะหรอกใช้ครึ่งนึง
ทำแน่ อ๋อหมูบดใช้ไม่เยอะไม่ได้ใส่กำลังก่อน ปัก
เทเอามานิดเดียวเทนิดเดียว
มีกำลัง
สว่างหน่อยว่ะที่มองไม่เห็น
พี่เพิ่งอ่ะเมื่อกี้พี่ให้เพิ่งล้างอ่ะ
โอ้โหถ้ามึงล้างหมูบดปุ๊บเด็กกูโดดถีบมึงปั๊บเลยนะเนี่ย
นี่ เหตุงานมืออื่นนะครับเพราะว่าเหตุงาน
เอ๊ะมันใส่มั่วแทนน้อยสับมือเจ้าของแล้ว
มืออื่น ไอ้ต้องเฮ็ด
ของเลย
ฉันเช้า วันนี้ก็เลยต้องเฮ็ดดึกๆ
ทำเอาไอ้มือเจ้าของเมาปะเนี่ย
ไหนไหนพี่กัน
เมาเปล่าเนี่ย
โอ้เก็บได้รู้เนี่ย
สุก
รอเดือด พอเดือดเสร็จแล้วก็
รอเดือด
ไอ้นี่เลย
อันนี้คือหน้าตาตอนกลางคืนนะครับหน้าตาก่อนกลาง
หม้อมันเลอะอะไรเนี่ย
นี่หม้ออะไรอ่ะ
คืนเดี๋ยว รอสักพักก่อน
อ๋อหม้อใส่นี้เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
ล้างยัง
ล้างแล้วใครคนเอามาเออล้างแล้ว
ล้างแล้ว แต่หม้อมันเป็นแบบนั้น
หม้อมันดำเป็นจุดๆ
ขอชิมหน่อยขอชิมแป๊บนึงครับ
เนี่ยมันไม่
มาชิมก่อน พอไหม
เอาให้ไก่ก่อน
อ้าวพอดีแล้วนะพอดีแล้ว พยานหลักฐาน <laughs> เดี๋ยวหาว่าไม่เชื่อ
มาใส่รถไปเกียร์ไปให้แล้ว
ไม่เอาช้อนในนั้นมาตักในนี้นะเธอมันเจ็บปาก
มันรสชาติของไอ้
เป็นไงโอเคไหม
โอเค โอเค
รสชาติมัน
โอเคอ้าว
เข้มข้นอ่ะ
เอาโอเคเทเอานี่เลย
เข้มข้นมาก
พอเดือดปุ๊บเอาผักใส่พริกใส่จบยกขึ้น
ข้อนี้แหละปัญหาเคยยกขึ้น
รอฟองฟูแป๊บหนึ่ง
<laughs> ต้องหาที่ตั้งก่อน
แล้วทีนี้ฝาเรามีป่ะเนี่ย
โน่
ใช่ไหม
ข้างหม้อนู้นมี
ต้องตกลงกันให้ดีนะ
เอาซีอิ๊วขาวมา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวยก
ซีอิ๊วขาว
ไม่ใช่มันมีผ้าจัดอยู่
เอ้ยเอาหอมใหญ่มาปอกนะ
หอมใหญ่
หอมใหญ่หอมใหญ่
อันนี้ได้ที่แล้วตอนนี้กำลังได้ที่เลย
เอา
นี่ได้ที่เลย
อ้าวใช้ได้แล้วจ้าเธอจ๋า
เอาออกเลยฝาหม้อปิดเลย
เดี๋ยวเตรียมที่ก่อน
ฝาหม้อไหม
โอ้ยจะเจี๊ยบวางยาเหรอ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยหอมฟุ้งเลย หอมหอมหอมนี่จำสูตรไว้นะ
อันนี้ทำสีสันเพิ่มนิดนึง
นั่นแหละสีสัน
หลบนะครับ
เราต้องเอามาเก็บแล้วเรามาเก็บไป
คนนิดนึงไหม
สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้วเนี่ยเอาอย่างอื่นมาขึ้นเดี๋ยวเอาอย่างอื่นมาขึ้น
พอ
โอเค
ยกขึ้นเลย
ปึ๊บ
เนี่ยมาขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ
หม้อน้
โอ้อันนี้เรียบร้อยไปหนึ่งอย่างก็คือ แกงเขียวหวานครับผม
เดี๋ยวเอาไอ้ใครนะ
เนี่ยต้มเหลียว
เมนูต่อไปคืออะไร
ำปั้นหมู
อุตส่าห์ซ้อมให้อะไรอุตส่าห์ไม่พูดอีก
ต้มจืดต้มจืดนี่นี่นี่ดูไหนกล้องมา
ถามป้าเลย
ต้มจืด
โอ้โห
นี่นี่นี่ดูสูตรป้านี่แหละโอ้โหดีเขาหมักหมูก่อนนะเนี่ยจริงนี่
ต้มจืดใช่ไหมเมนูต่อไป
ต้มจืดต้มจืด
ขอเรียกพัดลมชี้ฟ้า
ผ่าเป็นก้อนเหรอ ไม่ผ่าโอ้ยล้างยังพริกไทยป่น
อันนี้ก็คือ
หมักหมู
หมักหมู
ต้มจืด
หมักหมู
นี่พริกไทยมาแล้ว
ใส่แล้วรสดีใส่แล้ว
นี่เขาสูตร นี่แหละ
พอมึงจะเดินหนีไปปานคนนั้นเองก็
นะ
นี่ปั้นอย่างนี้นะ
ปั้นแล้วก็ลอยน้ำเดือด
ปั้นแบบนี้นะไม่ใส่แบบนั้นปั้นอย่างนี้นะปั้นมาลูกประมาณเท่านี้
หมูนิ่มหมูนิ่มหมูนิ่ม
หมูนิ่มเราจะทำแบบนี้
แต่มันจะมา
นะ
ถ้ามึงจะเดินไปทางมึงก็อันนี้อยู่ด้วยก่อน
กลับกล้อง
กลมนะ
จะให้กลับกล้องใช่ไหม
เอาใส่ถุงก็ได้แล้วก็ตัดตูดเลย
จะให้ทำอะไร
บีบเอาอ่ะ
มีเงินนะให้นะเข้าใจป่ะ
มีเงินเยอะแยะ
นั่นแหละ
ไฟเราเยอะแยะ
อ้าวโอเค
ถ้าเป็นสองขีดอย่างเงี้ย
โอเคนี่วิซุยหมักหมูครับเนี่ย
นี่ปั้นลูกเท่านี้นะ
ปั้นนี่ครับหมักหมู
ปั้นลูกประมาณเท่านี้นะ
ใครคนปั้นครับ
ดูครับ
ใครปั้นก็ได้เนี่ย
มาใครปั้นก็ได้พี่สังมาดูสูตรปั้นเลยน้ำเดือดรอน้ำเดือดก่อนแป๊บนึงใจเย็น
แต่เราต้องเตรียมตัว
แต่เราหมักหมูมาแล้วครับ นี่ครับ
ก็นี่ไงเอามาใช้
นี่
เราจะปั้นหมูเตรียมตัว
ปั้นหมูปั้นหมู
เนี่ยมาใช้แล้วเนี่ย
โอเคพ่อครัวเตรียมแล้ว
มันเวลา
เตรียมแล้วอย่าให้คว่ำนะอย่าให้คว่ำนะ
เอามาบอกหน่อยหั่นแบบไหน
เดี๋ยวน้ำเดือดก่อนสักแป๊บนึง
แล้วจะ
ใจเย็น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 พ่อครัวใจเย็น
รีวิวอ่ะมันก็อะไรดู
อ๋อรู้แล้ว
อันนี้ นี่
ตัวนั้นนะเหมือน
น้ำเดือดไม่เดือดแล้วก็ลองดูก่อน
โอเค
ได้ได้น้ำไม่ต้องเดือด
เดี๋ยว
อ๋อยัง
ใส่ลงไปเลย
ใส่ได้เหรอ
ใส่ได้เลยปั้นใส่ได้เลยเดี๋ยว
เอาไป
อ๋อ
พอมันเดือดขึ้นมาแล้วเราก็ช้อนหมูออก
กลมๆหน่อย เอาไปกลมๆหน่อย
อ๋อครับ
เออ
อ๋อต้องซ้อนหมูออกเลย
เนี่ยปั้นให้เป็นเหมือนลูกชิ้นน่ะ
อ๋อ
เออ เพราะ
หั่นแบบนี้เลยใช่ไหม
เฮ้ยมันใหญ่ไป
ใหญ่ไปใหญ่ไปที่หลัง
หืม
ใหญ่ไป
ใหญ่ใหญ่สักหน่อยนึงนิดนึง
มือใหม่มือใหม่
อีกนิดนึง
ลดมือลงหน่อย
ใช่
เออ
อืม
ถ่าย
ตัดลด
ไม่เห็นหัวคนเลยเห็นแต่หม้อ
ตัดเหลือ 4 นิ้ว <laughs> เรา
เดี๋ยวพอมันลอยปุ๊บเราก็ช้อนขึ้น
ใช่มันลอยอ๋อมันจะลอยขึ้น
อ๋ อ
เออ
เราก็ซ้อนขึ้น
ตากล้องถ่าย
หมูเด้ง
ออกมา
แต่หม้อไม่เห็นหัว
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
อ๋อเขาเรียกว่านี่
โอ้พี่ตังใหญ่เหรอ
หมูนี่คือการหมักมาแล้วครับนี่
อ๋อน่าจะเอาใส่ถุงแล้วก็มาบีบแล้วก็ตัด
เอา
ใช่
บีบตัดบีบ
เร็วๆ
อันนั้น
ตัดบีบ
เอาเร็วๆเราอย่าเอาใหญ่
หยิบหยิบหยิบเลยก้อนก้อนเล็กๆเอาไปเลย
อย่าเอาใหญ่อย่าเอาใหญ่
เออยาวใหญ่
จะโม้สักหน่อย
เออได้อยู่น่ะ
อืมนี่โอเคแล้วได้
เออ อันเมื่อกี้ใหญ่ไป
อ๋อเมื่อกี้ก้อนละ 10
อืม
เร็วๆเข้าสิ
อืม
เราวิ่งแล้วเราเพิ่งจะไปอันเดียวเอง
อืม
เออ
เอา
ขนาดนี้หมูได้เริ่มลงหม้อแล้วนะครับ
น้อยเอาเยอะ
อืม
อ๋อก็ว่าจะทำให้มันก้อนกลมๆ
ช้อน
เออพอพอเออพูดเยอะไม่ได้
สวยๆไง
ฮะ
นั่นแหละเล็กๆไปนี่อ่ะสวยกำลังน่ากินเลยครับ โอ้โหหอมเลยฟุ้งเลย
ยังไม่มีอะไรเลย
หอมหอมหอมจริง หอมกับกังหมักหมูอ่ะจริง
ถูกเขาหมักมาแล้วเนี่ย
เรารู้ใช่หมักหมูมาแล้ว
หมักสูตรนุ่มมาแล้ว
ใส่นี่ใส่นี่
งั้นรอเขาก่อนเลย
หอม
มันไม่ได้มีกระเทียมนะเนี่ยเพราะว่ามันนี่ต้องความจริงมัน
เองใส่ไปใน
อืม
นี่เนี่ยนะ
ต้องกระเทียมพริกไทย
หั่นแว่นแล้วหั่นลูกเต๋า
น้ำพริกอะไร
อะไรอ่ะเดี๋ยวหั่นเองก็ได้แป๊บนึง
เนี่ย เอามาโอเคครับตัดเตรียมของไว้ให้แล้ว
โอ้ยังไม่เป็นเลยเหรอนะหั่นหอมมันแหละ
อืม
ไม่เป็นเนี่ยถนัดแต่หอม หั่นหอมไม่เป็น
มันถามว่าได้หั่นใส่กับอะไรหั่นกินกับอะไรหั่นยำหั่นยำกับหั่น
หั่นต้มยำหั่นต้มจืด
หั่นแล้วเยอะหั่นไอ้
เอา
พอบอกมะเขือยาวปุ๊บนี่มึงวิ่งเลยนะ
มันรออยู่ใช่ไหมมันทำอะไร
จะอมอ่ะ
อ้าวแม่ครัวทำอะไรเนี่ย
มันถามนานแล้ว
กับมะม่วงค่ะ
สับมะม่วงค่ะโอ้โห มะม่วงทำอะไรเนี่ย
ตามน้ำพริก
ตำน้ำพริกมะพริกอะไรน้ำพริกอะไรเขาเรียก
ก็น้ำพริกมะม่วงไง
อ๋อน้ำพริกกะปิอ๋อน้ำพริกกะปิโอเคบางคนเขาก็เรียกน้ำพริกมะม่วง
พริกกะปิใส่มะม่วง
บางคนก็เรียกน้ำพริกกะปิอืม
มันก็มีทั้งกะปิและทั้งมะม่วง
เออนั่นแหละนี่นี่นี่
น้ำพริกกากม่วง
แล้วจะกินน้ำพริกมะม่วงหรือจะกินน้ำพริกกะปิ
นี่นี่ดู แม่ครัวตำน้ำพริกกะปิน้ำพริกมะม่วงนี่
น้ำพริกกะปิ
โอ้หน้าตาสดใส
อร่อย
อืม
ตามสุดเลย
หน้าสดเลย หน้าคนทำก็สด
เออ นี่โอ้ยน่ากินน่ากินมากเนี่ย
งั้นบวช
โอ้ย
เอาดิ
นี่แหละนี่คนดูดิมะม่วงเดี๋ยวเรา มาเจอกัน
เออ ยิงบอกเสียงก็พอแล้วจะเปิดอะไร
ไอ้แฮมมาเลย
เอา
ภาคเสียงดัง มึงดูเนี่ยบ่นแล้วเนี่ย
เสียงดังเขาต้องผ่อน
เออเออเออ
ไม่เราไม่ได้เปิดเพลงพี่ใครไปบอกเปิดเพลง
เอาละ
เรากำลังนี่ช่วยกัน
เออมึงพากไปพากไปเดี๋ยว
เออ
video เงียบ ทำอย่างที่กูบอกนั่นแหละ
พอโอเคโอเคแล้ว
นี่สุดยอดเลยนะ
อืม
โอ้ย ไก่
อะไร
หมูสะเต๊ะไปเอาเครื่องหมูสะเต๊ะมาหั่นผักหั่นแตงกับไอ
เครื่องหมูสะเต๊ะอยู่ไหน
อะไรอ่ะแตงกับหอมแดงอ่ะ
เออพอไป แล้วมึงไม่หยุดกล้องไว้เลยเฮีย
หยุดแล้วหยุดแล้ว เอา โอเคครับ
ไอเดือนเป็นยังไงนะพี่เคยฉันชิมดิ
นี่พ่อครัวโอ้โหหน้าตาแจ่มใสมาก มา
ใส่ชูรส
ดู
เดี๋ยว
เราทำบุญแล้วก็ต้องหน้าตาแจ่มใสอยู่แล้ว
เอาน้ำตาไอ้
นี่แหละ ทำบุญครับ
เอาน้ำตาลปี๊บมาใส่ยัง
งานทำบุญ100 วันเนี่ยดูพ่อครัว อันนี้เขาเรียกว่าต้ม
โอ้ยไม่ดีว่ะ
เอาใครปิดไฟกูไว้เนี่ย
เอ้า
ไม่ดีตรงที่ว่าไอ้นี่ว่ะ
ไฟดับเฉย
ไฟมันแรงเกินอ่ะพี่ตังเอาอยากเอาออกอ่ะ
เอามาตักนี่ไอ
เอาเดี๋ยวผมยกออกให้เอาถือโทรศัพท์เดี๋ยว